สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวมอสอีกแล้วเด้อครับพี่น้อง ห่างหายกันไปนานนะพี่น้องนะ มื้อนี้บ่าวมอสพาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลังปีนี้ งามคักงามแน่พี่น้องปีนี้ งามคัก แต่ว่าราคามันจักสิจั่งใดเนาะ รัฐบาลใหม่พี่น้อง ก็ขอแค่หวังให้ชาวเกษตรให้เพิ่นเห็นใจนะครับ ให้มันปีนี้ราคา 2 บาท 80 ก็ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าปีนี้งามคักของบ่าวมอสก็ได้พี่น้อง พุ้น งามๆ เลยครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์ เพื่อนท่านใดนะครับ อยากได้พันธุ์มันนั้น มันนะครับ จองได้ครับ เดือนตุลาบ่าวมอสนะครับ ขายไร่ละ 2,000 บาท มาตัดเอาเองนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ งามๆ เลยพี่น้อง เบิ่งครับ ปีนี้งามคักครับ งามกว่าทุกปีนะครับ ปีนี้ครับ เพราะว่าฝนดีครับพี่น้อง ครับ เฮาสิได้กู้เดือนตุลานะครับ พี่น้อง นะครับพี่น้อง งามๆ เลยพี่น้องปีนี้ เอ้ย สูงครับพี่น้อง อู้ล่ะ เห็นบ่พี่น้องพุ้น ครับ ต้น ครับพี่น้อง งามๆ เลยพี่น้อง เอาจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวมอสนะครับ ขอบคุณครับ